Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night alight.
อือหือ คิดถึงร้านนี้มากเลย Kitchen and Bar ก่อนจะมีโควิดอะร้านเนี้ยดังมากเลยเฮ้ย แต่พอมีโควิดนะ ปิดเลยครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว ขึ้นชื่อว่าเป็นอันดับหนึ่งของลาสเวกัสช่วงหนึ่งเลยนะ ก่อนที่ผมจะไปกินราเมง ผมอยากรู้จังเลยว่าร้านนี้มันขายอะไรวะ เฮ้ย คนเยอะเหมือนกันนะ ขายอะไรวะ อา โอ้ สรุปมันเป็นร้านอาหารไฮโซ แล้วก็ขายไวน์ด้วย ก็คือกลับไปกินร้านเดิมดีกว่า นะ นี่ ร้านประจำ ไม่รู้จะว่างหรือเปล่าเนี่ย ต้องรอหน้าร้านอะ แต่เห็นมีโต๊ะว่างนะข้างในอะ อันนี้ก่อน Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ อะไรเลี้ยวมา Ford Mustang ดูมันทำกับเรานะ อืม อืม อร่อยมาก มันเข้มข้นสุดๆ นะ อืม เอาตามตรงเฮ้ย หน้าหนาวนี่ซดอะไรอุ่นๆก็ถือว่าอร่อยแล้วเนาะ อืม มันต้องคีบขึ้นมาใช่ไหม อืม อืม อร่อยมาก แต่ร้อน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  ผมเห็นบางคนก็ชอบทำแบบนี้นะ ก็คือเอาใส่ใน เอาใส่ในช้อน แล้วก็ ซดน้ำซุปนิดหนึ่ง จากนั้นกินอย่างเงี้ย อืม อื้อฮือ อืม ได้ฟีลอีกแบบเนาะ อันนี้มันคืออะไรนะ หน่อไม้เหรอเนี่ย อืม อืม กรึบดี โอ้ย หมูชาชูเนาะ อืม นุ่มมาก เอาตามตรงนะ ช่วงนี้บรรยากาศร้านก็ค่อนข้างจะเงียบๆ คือเขาทำโต๊ะเป็นโต๊ะไปเนาะ เมื่อก่อนผมมานี่คนแน่นเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ก็เงียบๆไป แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ เดี๋ยวนี้ถ้าจะกินในร้านน่ะต้องโทรนัดก่อน คือไม่สามารถ walk in เข้ามาได้เลย อืม ก็ต้องปรับตัวกันไป หมดแล้ว หมดแล้วใช้ได้ โอ้ย ทุกครั้งผมจะกินอันนี้ นี่ ทัสคิเมง แต่ว่าวันนี้กิน เอ่อ โทคัตสึเมงพอละ อ่า กินให้อิ่มก่อนไปทำงาน ช่วงนี้ผมฟันไม่ค่อยดี กินอะไรไม่ค่อยได้ ก็เลยต้องมากินอะไรที่มันเป็นน้ำๆเนี่ย เอ่อ just check please thank you เอาล่ะ ถึงเวลาจ่ายเงิน เอาล่ะ เก็บตังค์เรียบร้อย ไป โอ้ อะไรออกจากร้านละ เฮ้ย บรรยากาศมันเงียบเหงาเนาะ ที่จอดรถโล่งๆ โอ้ เศรษฐกิจจะเป็นยังไงบ้างนะ ถ้าโควิดยังไม่มาเนี่ย เอาละ เดี๋ยวผมไปวอลมาร์ทไปซื้อไข่ไปซื้อของเข้าบ้านต่อ เสร็จก็ออกไปทำงาน เอาเถอะ จบคลิปแล้วครับ วันนี้ราเมงโทคัตสึราเมงอร่อยมาก ไป จบเถอะ แคมรี่เรา